วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษค่ะนะคะ
โบกสะบัดธงไตรรงค์ของเรานะครับ
นี่
เลิกดียามดีเช้านี้ที่สดใส
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจค่ะที่ส่งให้กับนักกีฬาไทยของเรานะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเรากำลังจะเริ่มออกเดินทางนะคะลำดับต่อไปค่ะ 10 AS ค่ะน้ำดื่มสิงห์ค่ะฟู้ดแพนด้าโอเมก้าเบอร์ดี้ CP เมจิและซีวิตนั่นเองขอบพระคุณค่ะ
ครับแล้วก็ที่ ใช่ครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะต้องขอบคุณนะสำหรับนักวิ่งธงชาติไทยทุกคนด้วยตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงวันนี้เนี่ย
เต่าเต้ย
โอเคโอเค
คุณคล้ายๆกับเหมือนปลาเต่าเต้ยมากกว่านะคะเหมือนปลามากกว่า
ตกลงคุณจะใช้ชื่ออะไร ปลาเต่าเต้ยโอเคหลังจากนี้นะครับเราจะมีปลาเต่าเต้ย
ปลาเต่าเต้ย ครับผม
เหรอครับพี่หรือว่ายังไง
ผมว่าเขาคงจะถูกคล้ายๆเหมือนกับเลื่อยเก้าอี้
ถูกอุ้มนะคะเอาเลื่อยเก้าอี้
ใช่ใช่ผมว่านะ
จากคนอื่นใช่ไหมพี่
อ๋อ
ผมเชื่อนะว่าเย็นนี้โตโต้
พูดแบบนี้ครับ
เนี่ยฮะมีคนบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าพี่พิธีกรชายสร้างศัตรูแล้ว
นั่นไง
เห็นไหม
อ๋อผมน่าจะสร้างศัตรูทางบ้านหรือเปล่า
โตโต้นะ ค่ะคือ บอกเลยว่าแฟน
แล้วอะไรเงี้ยร้าน
ผมว่ายิ่งกว่านั้นอีกผมว่ายิ่งกว่านั้นอีกถ้าคุณผ่านคืนนี้ไปได้
ข้าว อ๋อ แปลว่า
ถือว่า
อย่างเช่นนะอย่างเช่นคืนนี้เนี่ยถ้าคุณนอนหลับ
จะ
ครับพี่
อ่า
นะฮะ อาจจะแบบมีคนแบบว่าไปเคาะประตูตึ้ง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 อะไรอย่างนี้ก็เป็นไป
ได้ยินเสียง โอ้โ
อ๋อ
ได้
ห
มีจะเริ่มเดินทางกันต่อเลยจ้า
ไปครับพี่กิ๊กรับธงเรียบร้อยแล้วนะครับสวมถุงมือให้เรียบร้อยถอดแมสครับ
เอาละครับพร้อมแล้วนะฮะสำหรับพี่กิ๊กนะครับจะเป็นมาแชลท่านที่3สำหรับวันนี้ที่จะวิ่งต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
แต่ช่างภาพเรานี่มีรสนิยมนะครับพี่โดครับ
ทำไมครับ
ถ่ายมาแต่ละคนเนี่ยนะฮะ ดูดีทุกคนเลยนะครับ เลือกว่าจะออกแบบช่วงไหนบ้างใช่ไหม
แบบนี้ ค่ะ
ครับผมเคยทำงานร่วมกันอยู่นะครับ ต้องตั้มที่ตอนที่ขึ้นเวทีใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหเป๊ะมากเลยนะพี่
หมายถึงว่า
เป๊ะหมายความว่าเซ็ตผม โอ้โหหล่อมาก
เซิร์ชทอง ล่องแม่น้ำปิง อ๋อเพลงล่อง
ใช่ไหมเนี่ย <laughs> คุณนิวยังเรียงแรงอยู่นะครับ
คุณนิว
นิวตอนแรกนิวบอกพี่เราไปซัก full marathon กันหนึ่งไหม
โอ้โหฟูลมาราธอนเลยเหรอคะ
เอาละครับเราใกล้ถึงนะครับหน้าสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรกันแล้วนะครับ
ค่ะ
โดยมีนะฮะ พี่ อาจอั้นของเรา
3 2 1ครับปรบมือด้วยครับ เย้ วันที่ 32 ครับ
ค่ะสิ้นสุดเส้นทางค่ะในของวันที่ 32 นะคะ อยู่ที่ 2,434